สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับวันนี้เรามีแบบบ้านไอเดียโมเดิร์น contemporary มาฝากกัน จะสวยงามขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้ยกพื้นสูง สไตล์โมเดิร์น contemporary หลังคามุงด้วยกระเบื้องแผ่นเรียบ เชิงชายสีเทาอ่อน หน้าบ้านมีระเบียงขนาดเล็กสำหรับนั่งเล่นพักผ่อน บริเวณรอบบ้านยังมีพื้นที่อีกกว้างขวาง สามารถทำประโยชน์ต่างๆได้อีกมากมาย บันไดหน้าบ้านเป็นแบบเปิดโล่ง ปูด้วยพื้นกระเบื้องสีเทา พร้อมกับพื้นที่ระเบียงหน้าบ้านขนาดใหญ่ สามารถวางเก้าอี้สนามและออกมานั่งรับลมชมวิวหน้าบ้านได้อย่างสบายใจ ฐานของบ้านเทปูนคอนกรีตเพื่อช่วยเสริมความแข็งแรงและง่ายต่อการทำความสะอาด พื้นที่ด้านข้างมีประตูทางออกและบันไดทางลงไปยังรางซักล้าง บรรยากาศยามเย็นที่เปิดไฟทุกดวงบริเวณรอบบ้าน ทำให้บ้านนี้สวยงามและโดดเด่น พื้นที่หลังบ้านส่วนนี้สามารถต่อเติมให้เป็นพื้นที่สำหรับครัวไทยได้ในอนาคต ประตูหน้าต่างทรงสูงติดตั้งกระจกใสวงกบสีดำ ล้อมกรอบด้วยบัวปูนสีขาว ซึ่งบัวปูนนี้ยังนำมาใช้ตกแต่งตามพื้นที่ต่างๆของบ้าน เพื่อเพิ่มความสวยงาม เมื่อเข้ามาภายในบ้านจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ ตกแต่งฝ้าเพดานด้วยฝ้าหลุม เบิ้ลดวงไฟ แอล อี ดี ไว้ด้านใน และติดตั้งไฟดาวไลท์ทั่วทั้งฝ้า เพิ่มความสว่างให้กับห้องนี้ พื้นห้องปูด้วยกระเบื้องสีครีม อีกมุมสวยบริเวณห้องโถง ซึ่งห้องนี้มีห้องน้ำสำหรับแขกด้วย บริเวณห้องโถงหน้าบ้านที่มองออกไปหน้าบ้านเห็นวิวสวยๆด้วย พื้นที่ระเบียงหน้าบ้านปูด้วยกระเบื้องลายสวย ประตูติดตั้งด้วยกระจกใสและวงกบสีดำ ฝ้าเพดานสีขาว ห้องนอนตกแต่งในลักษณะเดียวกันกับห้องโถง เดินเข้ามาภายในห้องนอน ติดตั้งประตูและหน้าต่างอยู่หลายจุด เพื่อเพิ่มความโปร่งโล่งสบายและทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก อีกมุมสวยๆของห้องนอน ห้องครัวของบ้านตกแต่งได้อย่างสวยงาม มีการติดตั้งเคาน์เตอร์ติดผนังรูปตัว แอล ปูท็อปเคาน์เตอร์ด้วยกระเบื้องลายสวยสีดำ ติดตั้งเตาแก๊ส อ่างล้างจาน และหน้าต่างเพื่อระบายอากาศในเวลาประกอบอาหาร ซึ่งผนังด้านหลังเคาน์เตอร์ติดตั้งกระเบื้องสีขาวสวยงามมากๆ และภายในห้องนี้ปูด้วยกระเบื้องลายไม้สีส้ม ห้องน้ำออกแบบตกแต่งในลักษณะคล้ายกับห้องครัว รายการกุผนังรอบด้านด้วยกระเบื้องสีขาวแผ่นเล็ก สุขภัณฑ์ภายในห้องเลือกใช้สีขาว มีการนำกระเบื้องลายไม้สีส้มเพื่อช่วยเพิ่มสีสันให้กับห้อง บรรยากาศสวยๆยามเย็นบริเวณหน้าบ้าน บ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น คอนเทมพอรารีหลังนี้ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว ซึ่งออกแบบได้อย่างสวยและลงตัว ผลงานการออกแบบและการก่อสร้างโดย รับสร้างบ้านสุพรรณบุรี by อารียาก่อสร้าง ซึ่งเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามโดยตรงตามรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ